โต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 
นี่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 
เดี๋ยว
นี่นี่
ทำไมเทเวอร์เป็นอย่างเงี้ยเวนดี้พ่นสีเหรอโยโย่เป็นสีน้ำเงินแล้วเนี่ยเจ้าหมี Cartoon Cat
นี่ นี่ นี่
เป็นสีแดงโอ้โห Siren HEAD ก็เป็นโอ้โหพวกแกทำอะไรกันเนี่ยตัวเทเวอร์ทำไมเป็นอย่างนี้อ่ะ
นี่ อ่ะ ก็ฉันก็พ่นสเปรย์ไงรู้จักการพ่นสเปรย์สีเป็นกราฟฟิตี้รู้จักไหม
โอ้โหแต่ไม่ใช่ว่าเอามาพ่นกับสัตว์ประหลาดดูสิมันไม่กัดพวกแกเหรอเนี่ยเห็นไหม
อ้าว มันจะกัดได้ยังไงฉันจ้างมันมาเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
โอ้โห จ้างมันมาเลยแล้วทำไมต้องเป็นสีน้ำเงินกับสีแดงด้วยอะฮะ
ก็เนี่ยบอกแล้วว่าเป็นสีน้ำเงินกับสีแดงมันจะได้สู้กันได้ไงนี่
อ๋อ
อ๋อ
นี่อะไรเนี่ยนี่อะไรเนี่ย
มอนี่
หมีอะไรอ๋อหมีสีแดงนี่พวกเองจะเล่นอะไรกีฬาสีกันเหรอเนี่ยฮะโอเคทุกคนขอคั่นเวลาสักครู่นะครับวันนี้นะครับต่อตอปิโดเนี่ยแล้วก็ทีมงานคนพากย์เสียงเจ้าหมีคนตัดต่ออะไรอย่างนี้นะครับต้องขอบคุณแบบว่าคนดูทุกคนเลยที่เข้ามาติดตามช่องต่อตอปิโดนะครั้งนี้เนี่ยเราก็เลยจะมาแจกของขวัญให้แฟนคลับทุกคนนี่ดูจาก Frozen นะครับอันนี้แอนนาแล้วก็มีโอลาฟเอลซ่าคุณยายแกรนนี่ก็มีไมครับไมครับโอ้โหเป็นไง Demon Slayer นะครับของขวัญพิเศษจากต่อตอปิโดเลยแล้วก็อันนี้ชุดใหญ่เลยแป๊บนึงโอ้โหดู Star Wars ก็มีทุกคนเนี่ยโอ้โหก็กติกาง่ายๆนะครับในการแจกของรางวัลพวกนี้นะครับเพียงเพื่อนๆเนี่ยเข้าไปดูคลิปใต้ลิงก์นี้ได้เลยหรือว่าเข้าไปที่ pops.tv นะซึ่งเพื่อนๆสามารถดูรายการพวกการ์ตูนหรือว่ารายการซีรีส์ต่างๆเพื่อนๆชอบรายการไหนเนี่ยก็ส่งข้อความมาที่ Fanpage ต่อตอปิโดได้เลยเพื่อนๆก็มีสิทธิ์ลุ้นรับรางวัลจากของรางวัลพวกนี้ไปได้เลยซึ่งมันเยอะมากๆของรางวัลที่เราอ่ะอยากจะแจกให้เพื่อนๆนะก็อย่าลืมมาร่วมกิจกรรมกันเยอะๆเลยนะครับโอเคเพื่อนๆเข้าไปดูการแคสเกมกันต่อเลยไปโอเคทุกคนวันนี้นะครับเราจะให้เบนดี้กับเจ้าหมีเนี่ยมาเล่นกีฬาสีกันซึ่งเจ้าหมีเนี่ยก็จะอยู่สีแดงฝั่งโน้นโน่นมีพวก Siren HEAD แล้วก็ Cartoon Cat นะครับส่วนของเบนดี้เนี่ยก็จะมีพวกหนอนสะพานนะครับเนอร์โป้ก็มีนะครับฝั่งโน้นสีน้ำเงินแล้วเราจะเอามาประชันทีละตัวเข้าใจเปล่าเจ้าหมีกับเบนดี้
แม่เข้าใจ
โอเคงั้นตัวแรกเนี่ยพวกเองอ่ะไปหยิบมาทีละตัวเลยแล้วก็ห้ามมองกันนะว่าเจอกับอะไรหยิบเอามาประชันกันเลยเบนดี้อย่าเพิ่งดูหันหลังไปเจ้าหมีหยิบได้เลยตัวหนึ่ง
ตัวนี้ละกันนี่ตัวนี้
ตัวแรกนะครับของเจ้าหมีที่จะเอามาสู้นะครับมาไว้ข้างหน้าเลยนี่ไว้ข้างหน้าตรงนี้โอเคได้แล้วตัวแรกของเจ้าหมีเบนดี้หยิบของเองเลยหยิบมาอันนึงโอ้โหเบนดี้หยิบตัวโหดมาก่อนเลยนะครับเบนดี้แล้วรอบต่อไปจะชนะไหมเนี่ยคือกติกาเป็นอย่างนี้ทุกคนมาฟังถ้าเกิดใครชนะเนี่ยตัวเก่าอ่ะสามารถสู้รอบต่อไปได้จนกว่าจะหมดกันถ้าเกิดตัวใครเนี่ยน้อยที่สุดหรือว่าหายไปหมดอ่ะฝั่งนั้นถือว่าแพ้
ได้เลย
เอาตามนี้นะโอเคงั้นเดี๋ยวไปลุยกันเลยระหว่างหนอนสะพานกับ Extra Slide ไปดูกัน โอเคทุกคนถ้าเกิดเชียร์สีน้ำเงินเนี่ยก็คอมเมนต์ได้นะถ้าเชียร์สีแดงก็คอมเมนต์บอกกันได้นะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยเด็เนี่ยทำอะไรเนี่ย
เชียร์สีแดงกันเยอะๆเชียร์สีแดงเชียร์สีแดง
โอ้โห แย่งซีนกันเฉยเลยเนี่ยเบนดี้เขาพูดไม่ได้โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าเอสตาสไลด์กับหนอนสะพานใครชนะนะไปลุยเลยสู้เลยอุ้ยอุ้ย
สู้กันเร็วๆสู้กันเลยนี่ไงตัวฉันวาดได้ด้วยบอกไว้ก่อนเลยนี่ไง
นี่ครับความสามารถนะครับวาร์ปได้ มันไม่ได้วาร์ปไม่ใช่หรอหายตัวเนี่ยอุ้ยฮึบ
นี่ไงกินมันกินมัน ไอ้ใช่ใช่มันหายตัวได้บอกไว้ก่อนเลยนี่ตีมันเร็วตีมันเร็ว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 
ชึบ ชึบอึ๊บอึ๊บอึ๊บ สีแดงกับสีน้ำเงินใครจะชนะนะครับดูจึ๊ดจึ๊ดจึ๊ดยังไม่จบยังไม่จบเฮ้ย
เย้เย้เย้ นี่แก ไปไหนแล้วเนี่ยตีมันตีมันนี่ไง
อุ้ยอ๋อหลอกหลอกหลอกโอ้โหมีการหลอกด้วย
ใช่ใช่ใช่มันล็อกล็อกได้ด้วยบอกไว้ก่อนเลยมันล็อกล็อกได้ตีมัน
นี่เอาลองอีกนี่
ตบมันนี่ไง
<laughs> รู้สึกว่าเจ้าสไลเดอร์นี่มันกวนนะเนี่ยมันกวนๆอ่ะอุ้ยตึ๊ด
นี่นี่ นี่นี่ นี่ไง นี่นี่
นี่
นี่อ้า
อุ้ยเฮ้ย
ไม่เก่งเลย
สีน้ำเงินเป็นฝ่ายชนะนะครับเบนดี้
ไม่เก่งไม่
โอเคตานี้เนี่ยเจ้าหมีเลือกเป็น Cartoon Cat นะครับมาสู้กับหนอนสะพานมาดูซิว่า Cartoon Cat เนี่ยทางสีแดงเนี่ยจะสู้กับสีน้ำเงินได้หรือไม่พร้อมยัง
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
พร้อมแล้วก็ลุยกันเลย
ลุยเลยลุยเลยนี่จะเอาโดนแค่แกเป็นฝ่ายแดงแกต้องเอาชนะมาได้ลุยเลยลุยนี่นี่นี่มาเลยตับนี่เรียบร้
มาแล้วตีกันแล้วโอ้โห หุย
อย นี่นี่นี่เป็นไงล่ะนักมวยชัดกินทีเดียวตายเลยเก่งมากการ์ตูนแคทเย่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 นี่
ทีเดียวหักคอตายเลยอะ โอเคครับก็ตานี้นะครับฝ่ายสีแดงเป็นฝ่ายชนะนะครับสีแดงเข้ารอบต่อไปนะครับเบนดี้ไปเลือกตัวมาว่าจะเอาตัวไหนอะมาสู้ เอาละครับครั้งนี้เนี่ยทางสีน้ำเงินแก้เกมด้วยการเอา Cartoon Girl มานะครับมาสู้กับ Cartoon Cat นั่นเองว่าง่ายๆเนี่ยเบนดี้เอามา buff หมี
อะไรนะเอามาบัฟฉันได้ยังไงนี่ฉันเนี่ยการ์ตูนแคทเลยนะบอกไว้ก่อนเลยตบการ์ตูนเกินตายเนี่ยบอกไว้ก่อนเด็ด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 
ลองดูไหมล่ะ
เอ้ยลองดูเลยมันเลยมา
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
นี่นี่ตบกันเลยตบกันเลยตีกันเลยวิ่งไปอุ้ยดูมันวาดิเฮ้ยขี้โกงวาดิวานี่ไงตีมันจะการ์ตูนแคทนี่ไงบับบับนี่ไงเขกหัวทีหนึ่งเขกหัวทีหนึ่งนี่ไงทุบนี่ไง
วุบวุบดีไงล่ะ ไงล่ะ จึ๊บจึ๊บจึ๊บไงล่ะ วาร์ปได้นะครับ ยุบ ตบตบตบอึดเคหัวเคหัว เคหัว ทุบปุ๊บมา
ทุบนี่ไง
เอาไงเอาไงทุบอีก
ทุบอีกรอบหนึ่ง
หุย
นี่แล้วก็กินเลยมันไส้ฮ่าฮ่านี่ยกหัวด้ว้ยเทปลาดีอะไร
โอ มันมีเลือดเท่าไหร่กันแน่เนี่ย Cartoon Cat ตัวนี้เนี่ย
วันนี้นะฉันก็ไม่รู้เหมือนกันแต่เรื่องมันน่าจะมาประมาณมหาศาลมากเป็นล้านเลยบอกไว้ก่อนเล้ยเรื่องเป็นล้านเลย
โอ เบนดี้นี่ไปสู้กับ Cartoon Cat ให้ได้นะไปหาตัวมาเจ้าเบนดี้
นี่เข้าใจไหมเจ้าอันดอย
เนี่ยเจ้าหมีหยุด
อะไร
ว้า
ไป
วอย่าตีกันแล้ว
อะไร นี่ไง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 ไปเลยไปเลยไปตรงนู้นเลยไป
อะไรกันเนี่ย นี่ครับเบนดี้เนี่ยมาแก้เกมโดยการใช้ Hey Stop a Minute นั่นเองโห เมื่อกี้อ่ะ Cartoon Girl อ่ะไม่ได้ผลนะครับ เพราะว่า Cartoon Cat เนี่ยแข็งแกร่งมากๆของเจ้าหมีดูสิเจ้าหมีนี่ยืดอกแบบว่าฉันเก่งแน่ๆฉันต้องชนะแน่ๆโอ้โหดูมันดูมันดูมัน
นี่ นี่ฮ่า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 เนี่ยนี่เนี่ยเดี๋ยว
เบนดี้ครั้งนี้อ่ะฉันเชียร์แกนะแกต้องชนะนะโอเคเปล่าเออฉันเชียร์แกฉันอยู่ฝ่าย blue มาโอเค3 2 1ลุยได้
ลุยเลยลุยเลยนี่ไงนี่ไงวิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้วลุยเลยลุยเลยนี่ไงขยับหัวนี่ดูมันวิ่งหนี
ผมมาแล้วเอา ดีแล้ว ดี
ดูมันวิ่งหนีนี่ดูมันวิ่งหนีเป๊ะเป๊ะเป๊ะดูมันวิ่งหนีวิ่งหนีนี่ไงนี่ไงอ้าวไปสู้กันแล้ว
โอ้ยดีทำไม เอ้ยโอ้ยดีไงดีไงฉันไม่ยอมหรอกนะ
นี่ไงนี่ไงยืดหัวลูฟี่ลูฟี่ดีมังกี้ยืดหัวนี่ไงยืดละ
บังอาจนักพับปับปับ headbutt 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 โอ้ยนี่หัวใครแข็งกว่ากัน
นี่ไงหัวโมออกหัวล้านชนกันหัวล้านชนกันนี่ไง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 ไป
หัวละ โอ้ยทุบแล้วทุบแล้ว สีน้ำเงินสู้ๆเออ
ไป ตีมันตีมันนี่ไงเรียบร้อยโดนกิน
เฮ้ยอ่ะ โอ้เบนดี้ช่วยไม่ได้จริงๆอ่ะครั้งนี้อ่ะ Cartoon Cat มันเก่งเกินอ่ะไม่แน่นะตัวต่อไปของแกเนี่ย
เมื่อกี้แกคุยอะไรกันน่ะ
ไม่มีอะไรเออฉันไม่ได้เชียร์ฝั่งไหนเป็นพิเศษเลยนะจริงๆแน่ใจดิฉันเป็นกลาง
แน่ใจนะ เป็นกลางเนี่ยนะไม่ใช่สองมาตรฐานนะบอกไว้ก่อนฉันไม่ชอบนะพวกสองมาตรฐานอย่างเงี้ยบอกไว้ก่อนเลย
แน่แต่ฉันก็ไม่ได้โกงดิฉันเชียร์สีน้ำเงินได้ไม่ใช่เหรอฮะ
ไง ว่าแกจะเชียร์อะไรก็เชียร์ไปแล้วกันแต่ฉันอะโหดที่สุดบอกไว้ก่อนเลย
โอ้โหได้เบนดี้ไปเลือกตัวต่อไปปะโอเคตัวต่อมาเนี่ยเบนดี้จะแก้เกมด้วย Screamer Head นะครับแต่ว่าแก้เกมยังไงนี่ก็ไม่สามารถที่จะสู้กับ Cartoon Cat ได้เลยเพราะว่า Cartoon Cat เนี่ยเป็นตัวที่โหดมากๆแต่ที่ตัวโหดกว่านี้เนี่ยน่าจะเป็น Siren HEAD ของเจ้าหมีนะโอ้เลือกแต่ตัวโกงๆไว้อะเจ้าหมีฮะ
ไอ้อะไรอ่ะนี่แกก่อนหน้านี้ฉันก็พ่นสีของฉันอยู่นี่ไงรู้ไหมกว่าฉันจะพ่นสีพวกนี้ได้แหมตัวมันสูงจะตายเพราะฉะนั้นฉันไม่มีสิทธิ์เลือกเข้าใจไหม
โอ้โห โอ้โหอะไรอ่ะโอเคเดี๋ยวมาดูกันว่า Screamer Head เนี่ยจะชนะ Cartoon Cat หรือเปล่านะครับมาเอาเลยลุยกันเลย
แล้วตีกันเลยตบกันเลยไปไปไป
โอ้โหตัวนี้ warp นะครับตัวนี้ warp นะครับปึ๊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 บ
นี่ไงวิ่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 ง นี่ฉีกหัวแล้วก็ฉีกหัวนี่ไงฉีกหัวกินไปเลยนี่เอายังไม่ตายกันเนี่ย
อุ๊ยจึ๊ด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  จึ๊ดจึ๊ดโอ้ยกระดูกเปลี่ยนกระดูกเปลี่ยนกระดูกเปลี่ยน
ฉีกหัว นี่ไงตีมันโอ้ยกระดูกเปลี่ยนกระดูกเปลี่ยนไปกระดูกเปลี่ยนอ่ะ
อ้าว warp warp มัน warp มัน
ไป
warp ตัวนี้มัน
ว่ายังว่าอีกแล้วเนี่ยนี่ปลักจังเลยเริ่มอัปลักษณ์ขึ้นทุกวันแล้วนะเนี่ยนี่
warp เออ เบี้ยวแล้ว
ตีมันตีมัน
เดินแบบเบี้ยวแล้ว
นี่
โอ้ท่าอะไรเนี่ยโอ้
เฮ้ยกระดูกเบี้ยวแล้วตีมัน
เอาไงเอาไง
ตีมัน
อุ้ย
นี่แน่กินเข้าไปแล้วนี่เงียบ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 แค่กระดูกเบี้ยวเลยดูดิ
เด เดินกลับบ้านอย่างนี้จริงๆเหรอเนี่ยฮะ
กระดูกปากมันดิ
เดปากเป็นอะไรอ่ะ ฮะปากเป็นอะไร
โอ้ดูท่าเดินเป๋เลยเดี๋ยวดูเป๋เลย
เป็นอะไรเนี่ย Cartoon Cat นี่เบนดี้นี่เป็นตัวสุดท้ายของแกแล้วนะแกต้องกู้สถานการณ์มาให้ได้ไม่งั้นเนี่ย Cartoon Cat จะเป็นแชมป์ทันทีเจ้าหมีก็จะชนะเพราะฉะนั้นเนอโป้คือความหวังในหมู่บ้านของเราเอาเลยมาเจ้าหมีพร้อมยัง
พร้อมแล้วมันเลยนี่กระดูกจะเบี้ยวอะไรอะไรฮะ
เดี๋ยว ไม่เปลี่ยนท่าให้มันหน่อยเหรอ
นี่แกจะบ้ายังไงถ้าเกิดฉันเปลี่ยนท่าฉันก็เท่ากับฉันโกงดีเพราะฉะนั้นมันจะเป็นท่ายังไงมันก็ต้องสู้กับไอ้ตัวนั้นให้ได้เข้าใจไหมลุยเลยดีกว่ามา
โอ้โห สู้ด้วยท่าดิเดี๋ยวโอ้มาแล้วเนอโป้ อุ๊ยเอาทำไมไปนู่นน่ะเฮ้ย
ไอ้ทำไมมันวาบได้ อะดูดิเฮ้ยนี่แก
Oh my god.
เดี๋
จะวาบไม่ได้นะบอกไว้ก่อนเลย
ยว วาร์ปได้ไง
เรียกหัวมันตีมันเลยเฮ้ยไม่ใช่ดิจะถูกแทบหัวมัน
ตีแล้ว การ์ตูนแคทต้องเอ้ย
นี่เอ้าวาบไปไหนอีกโอ
มันวาร์ป เฮ้ยมั้นได้ skill เปล่าอ่ะ
น่าจะใช่มันน่าจะได้ skill แหละนี่ไงเรียกหัวมัน
เออได้ skill แบบ Skipper Head เปล่า
นี่ไงไปแล้วมันได้ skill จาก Skipper Head Cartoon Cat อ้าว
อุ้ย
Cartoon Cat ตายแล้วไม่
บาย
Cartoon Cat ตายแล้วไม่
เรียบร้อยนะครับ
ลูกพ่อตายได้ยังไงอะมาคุยกันก่อนทีนี้แกรีบตายไปไหนอะฉันจะปั้นให้แกเป็นแชมป์โลกเลยนะบอกไว้ก่อนเลยแกต้องฟื้นขึ้นมา
แดะ
ฟื้นขึ้นมาฟื้นมาเดี๋ยวนี้ฉันปั๊มหัวใจให้มันอยู่ฉันกำลังตบเรียกสติให้มันอยู่นี่นี่
โอเคตอนนี้เนี่ยเนอโป้ก็มาโค่นแชมป์ได้นะครับอย่าง Cartoon Cat นะครับตอนนี้เนี่ยเจ้าหมีก็แก้เกมโดยการเอานี่มานักสืบนั่นเองโอ้โหดู
นี่ฉันบอกไว้ก่อนเลยว่าเก่งกว่าโคนันอีก
มาดูกันว่าระหว่างนักสืบนะครับกับเนอโป้ใครจะชนะนะครับแต่ว่านักสืบมีปืนด้วยอ่ะเพราะฉะนั้นอาจจะโกงได้นะครับมาเริ่มเลยดีกว่า
เออได้ดีกว่ามาเลยตีกันเลยตีกันเลยนี่เนี่ยยิงเลยนี่เจ้าพ่อมาเฟียแล้วรู้จักเปล่ามาเฟียเซี่ยงไฮ้นี่นี่บวกกับนี่บวกกับไมเคิลแจ็คสันนี่นี่ถือปืนด้วยแถมใส่หมวกทรงยีบอลนี่เนี่ยเตะดิ
โอ้มาแล้วมาแล้ว มาเฟียมาเฟียครับมาเฟียยื เดี๋ยว เตะด้วยอู้เตะเตะเตะ มีปืนแต่ไม่ยิงนะครับ
นี่แกจะแพ้เจ้าฟลามิงโก้ไม่ได้นะฉันบอกไว้ก่อนเลยมีปืนก็ยังไม่ยิงอีกจะเตะอีกทำไมฮะอะไรฮะ
แน่ มันไม่ใช่ซามิงโก้มันเนอโป้
แล้วแกเป็นไรกอลัมน์หรือไง
ถ้าฉันเป็นกอลัมเองก็เยลลี่แบร์แหละ
เอาฉันยอมเป็นลิลลี่เบย์ก็ได้แต่แกเป็นกอลัมน์หมดปะล่ะ
เฮ้ย
เย้เอา เจ้าเนอโป้แกเป็นตัวที่อ่อนที่สุดไม่ใช่เลยไงแต่ว่าแกยืนอยู่ตรงนี้ได้ยังไงฮะ
โอเคตัวต่อมาเนี่ยเจ้าหมีเอาเจ้าลิปบิดมานะครับนั่นก็คือกบสยองขวัญนั่นเองนี่ไง ดูสิ
เอ๊
อ๋อ
นี่
เจ้าหมีคิดว่าจะสู้กับนอโป้ได้ไหม
ไอ้เจ้ากบเนี่ยนะสู้กับน้ำโป้ฉันว่าได้แน่นอนดูน้ำโป้มันมีแค่สองขาสองแขนแต่ไอ้ตัวเนี้ยมันมีตั้งกี่แขนนะดูสิแถมลำไส้มันก็เป็นแขนอีกอันหนึ่ง
อ๋อ งั้นไปดูกันเลยว่าโนโป้จะชนะเจ้ากบนี้ไหมเริ่มเลย
ตีเลยนี่ไงวิ่งไปเลยโอ้โหดูดิความเร็วของเจ้ากบปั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 บ
ตีแล้วครับตีแล้ววืบ มีหลายมือมีหลายมือเนี่ยกบมันกระทืบเหรอเนี่ย
ไอ้ตัวเนี้ยนะที่จริงอ่ะมันกระโดดเกาะแล้วก็กัดแขนกัด้ขานี่เนี่ยกระโดด
โอ กัดแขนด้วย
กัดใช่ใช่ใช่
อุ้ยเอา
ไม่จริงนะนี่แกอย่าบอกนะว่าแกเตรียมกับเบนดี้ให้มันกินเหรียญเนี่ย
ฉันยังไม่ได้ให้เหรียญเลยถามคนดูสิ
ไอ้เจ้าเบนดี้แกโกงฉันปะเนี่ยจริงอะโอ้ด้วยบอกไว้ก่อนเลย
เอางี้ไหมล่ะตัวสุดท้ายอ่ะ โหดใช่ไหมอ่ะไปดูกันเลยว่าจะโหดสมชื่อหรือเปล่าปะ
ใช่
เป็นคู่ตัดสินแล้วนะครับระหว่าง Siren HEAD กับเนอร์โป้นะครับมาดูกันว่าสีแดงกับสีน้ำเงินเนี่ยใครจะเป็นฝ่ายชนะนะครับเจ้าหมีกับเบนดี้พร้อมยัง
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
นี่เหรอที่แกบอกว่าโหดมากๆเลยอ่ะเจ้าหมี
ใช่แล้วมันคือ Siren Head นี่ Siren Head กินด้วยทุกอย่างเลยแม้แต่กองอึก็ยังกินได้นี่บอกไว้ก่อนเลยตีกันเลยไป
โอ้ แน่ ตีกันเลยตีกันเลยมาแล้วมาแล้ว
นี่ไง ยิงมาแล้วนี่ไงบับ
โอ้ตัวใหญ่น่าจะสู้เนอร์โป้ได้นะ
บับ
Siren HEAD เนี่ยตบตบ
บับ นี่มันอย่าไปยอมนี่เจ้า Siren Head แกต้องชนะนะแกเป็นถึงเจ้า Siren Head นะฉันบอกไว้ก่อนเลย
เอาดิเอาดิเอาดิเบนดี้เชียร์แล้ววู้ฮู้
ไป นี่ตีมัน ตีมันแล้วเจ้า Siren Head ตีมันเร็ว
เนี่ย
นี่ไง
พวกเองไปอยู่ใกล้ๆทำไมเนี่ยเดี๋ยวมาโดนกินหรอก
นี่ไง นี่ไง นี่ไงนี่เจ้า Siren Head อ่ะมันไม่ยอมกินฉันแน่นอนเพราะว่าฉันเป็นอาจารย์มันและฉันก็ฝึกมันมากับ้มือด้วยนี่ไงตีมันเลยเจ้า Siren Head ตีมัน
โอ อย่าง ขี้โม้อ่ะทุกคนดูสิ
ตีมัน ขี้โมที่ไหนฉันไปไหน Siren Head ไปด้วยตลอดเลยบอกไว้ก่อนเลยนี่ไงตีมัน
โอ้โห จริงเหรอแล้วไปไหนบ้างอ่ะ
นี่ไง ไปซื้อป๊อปคอร์น
ดูข้างหลังสิ
ไปซื้อเฟรนช์ฟราย อะไรจริงนี่แกโกงใช้ได้ไหมฮะนี่รายการนี้มันไม่มีความยุติธรรมนี่แกเจ้าเนโป้ทำไมแกทำตัวอย่างนี้ฮะแกเป็นตัว
แน่
monster ที่โหดที่สุดแต่ว่าแกฆ่าคนได้ยังไงเนี่ยฮะอาถามหน่อยเจ้าซาบิงโก้แกมันไม่แฟร์สำหรับฉันไป
อ๋อ โอ้โหโดนตบ <laughs> โอเคทุกคนฝ่ายสีน้ำเงินก็เป็นฝ่ายชนะนะครับนั่นก็คือเนอร์โปแล้วก็เบนดี้นั่นเองตบมือเร็ว
ยาฮู
ทุกคนถ้าเกิดชอบคลิปนี้กันก็อย่าลืมกดไลค์กันกด Subscribe และกดกระดิ่งให้กับต่อตอปิโดด้วยนะโอเคเจ้าหมีเอารางวัลมาหน่อยสิ
ได้เลยได้เลยเดี๋ยวฉันเอารางวัลมาให้แป๊บนึงนะนี่รางวัล
ใช่ รางวัลอะไรอ๋อ
นี่ไงรางวัลนี่ไง
เดี๋ยว ไม่ใช่รางวัลอันนี้
ไป
Headshot.